Hot Wave FM 91.5 MHz คลื่นร้อนอารมณ์ดี
DJ Teen Test.
นี่ผมจำลองเสียงเต้นของหัวใจของหลายๆคนเลยตุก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  DJ Teen Test ครับตอนนี้ผลการประกาศผลรายชื่อผู้เข้ารอบนะครับการประกวด DJ Teen Test ของเราที่ได้คัดเลือกนะครับน้องๆที่มีอายุระหว่าง 15-22 ปีนะครับเข้าร่วมโครงการนี้ฮะซึ่งจะเป็นโครงการมองหานะคล้ายๆกับแมวมองนะครับจะดูซิว่าใครที่มีความสามารถเรื่องการจัดรายการวิทยุบ้างนะครับอาจจะมานะครับมีความสามารถด้านการจัดรายการวิทยุแต่ว่าเป็นในรูปแบบอื่นแต่ความต้องการของเราก็คือต้องการให้จัดแบบ Hot Wave นะครับถ้าคุณตรงตามคุณสมบัติดังต่อไปนี้เราก็จะคัดเลือกคุณนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นการประกาศผลผู้เข้ารอบนะครับหลายคนถามว่าเอ๊ะจำนวนเข้ารอบเท่าไหร่เอ่ยเราบอกจำนวนแน่ชัดไม่ได้เพราะว่ายังไม่รู้ว่าใครที่สามารถผ่านมาตรฐานของเราได้บ้างเนี่ยกับ DJ Teen Test และวันนี้ฮะ ก็ได้รายชื่อทั้งหมดนะครับ15 คนด้วยกันครับ15 คนจากจำนวนผู้เข้าร่วมประกวดนี่โอ้โหเยอะมากฮะ กล่องที่ใส่เนี่ยครับเป็นกล่องที่ใหญ่มากๆเนี่ย3 กล่องเลยเนี่ยยังไม่พอครับปรากฏว่าหลายคนบอกว่าโธ่พี่หนูส่งไม่ทันแหมทำยังไงได้ฮะเราปิดรับสมัครไปตั้งแต่วันที่10แล้วนะครับ เอาละฮะรายชื่อผู้เข้ารอบนะครับผมจะประกาศนะครับโดยที่ รายชื่อนี้ไม่เรียงตามคะแนนนะครับ และคุณผู้ฟังที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้เดี๋ยวกดมาหาผมเลยนะครับรายงานตัวกันเลยแล้วก็เดี๋ยวจะให้ลองพูดแบบดีเจแล้วก็ลองเข้าเพลงดูซิว่าความตื่นเต้นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะปล่อยสายนะครับใจเย็นนะฮะ รายชื่อดังต่อไปนี้ครับ ผู้เข้ารอบการประกวด DJ Teen Test ทั้งหมด15 คนนะครับ มีดังต่อไปนี้ฮะ
DJ Teen Test.
เปิดมาแล้วนะครับ รายชื่อที่1ฮะ เป็นผู้หญิงครับ เป็นผู้หญิงนะฮะได้แก่คุณวาสนาเทียมเมฆา ผู้เข้ารอบท่านแรกเลยนะครับว้าวยินดีด้วยนะครับแล้วก็ใน วันที่ 27 เราจะมีการขึ้นเวทีร่วมกันด้วยนะครับเตรียมตัวนะคุณวาสนาเข้ารอบแล้วนะจ๊ะคนต่อไปนะครับน่าจะเป็นผู้หญิงอีกเหมือนกันนะผู้หญิงจะส่งมาเยอะเหมือนกันนะเยอะมากเยอะกว่าผู้ชายนะครับได้แก่คุณ ขึ้นต้นด้วยออ่างครับคุณอโนไทยจูจันทร์ ท่านที่2นะครับ ส่วนผู้ผ่านการประกวดนะครับแล้วก็เข้ารอบ15คนสุดท้ายของเรา DJ Teen Test ได้แก่ออ่างเหมือนกันผู้หญิงเหมือนกันนะคุณอรัญญายั่งยืน มีรายชื่อกดมาหาผมเลยนะฮะ ท่านที่4ที่เข้ารอบนะครับ15คนสุดท้ายนะครับได้แก่ผู้ชายบ้างฮะคราวนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับหมายชื่อสั้นนามสกุลสั้นนะฮะคุณธนงจันดาม เข้ารอบมานะฮะเป็นผู้ชายคนแรกนะครับมาถึงคนที่5นะฮะไม่ได้เรียงตามคะแนนนะครับเนี่ยเป็นผู้หญิงครับชื่อก็2พยางค์นะครับ คุณปุ๋ยหรือเปล่าเนี่ยคุณพรทิพย์ลีลาสมศิริ ท่านที่6นะฮะที่เข้ารอบได้แก่คุณโอ้โหออ่างมาเยอะคุณอภินันท์ธีระนันทกุลครับ ว้าว มาถึงท่านที่7นะที่เข้ารอบ DJ Teen Test ของเราคนนี้ถ้าทางคุณพ่อคุณแม่จะชอบเรียนฮะตั้งชื่อคุณลูกว่าศาสตรากอเกื้อนี่ มาถึงคนที่8นะครับ โอ้โหนะฮะลุ้นหน้าดูเหมือนกันนะเนี่ย ผมเองยังมือสั่นเลยนะครับเอาเลยครับท่านที่8ที่เข้ารอบ DJ Teen Test นะฮะการประกวดกับโครงการของ Hot Wave ของเรานะฮะได้แก่คุณจักรวาลนาคนายมครับ ตามมาด้วยท่านที่9นะฮะคุณสุมนาไทยาภิรม มาถึงคุณคนที่10ครับที่เข้ารอบ DJ Teen Test นะฮะน่าจะอยู่แหมนะนามสกุลนี่บอกถึงที่อยู่ได้เหมือนกันนะฮะ อยู่ที่นู่นเลยนะฮะขระสูงเนินกับคุณศักดาครับผู้เข้ารอบคนต่อไปคุณศักดาขระสูงเนิน มาถึงท่านที่11นะฮะฝ่ายชายติดต่อกันเลยนะฮะคุณประพัฒน์ตันติชัยยะกุล เข้ารอบ DJ Teen Test นะฮะมีรายชื่อดังต่อไปนี้กดมาหาผมเลยนะครับเดี๋ยวคุยกันนิดนึงตามมาด้วยชายอีกแล้วฮะคุณณัฐพลชื่นจำนง เหลืออีก3ท่านสุดท้ายนะฮะรายชื่อผู้เข้ารอบ15คนของการประกวด DJ Teen Test ผมเอาไปบอกวันมะรืนแล้วกันนะฮะ3คนสุดท้ายไม่ดีเลยฮะบอกตอนนี้เลยนะ คุณสสิการอภิชาติวรศิลป์เย้ โอ้โหนะฮะเหลือ2คนครับ2คนจากผู้เข้ารอบโอ้โหมากันเยอะนะนับพันเลยนะฮะ ได้แก่คุณ แม่คุณดวงใจเขียนนอกลีลาเยอะครับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลมไปแล้วนะครับ มาถึงคนสุดท้ายนะครับ คนคนนี้เป็นผู้โชคดีมากรายชื่อของคุณนี้ถูกประกาศเป็นคนสุดท้ายเลยนะครับนามสกุลของคุณนี่เหมือนกับคนชื่อดังโอ้โหระดับโลกเลยนะคุณระวีศักดิ์เบนจามินเย้ ผู้เข้ารอบทั้ง15คนนะครับ รอการติดต่อกลับจากทางทีมงานของรายการ Hot Wave นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ติดต่อกลับนะฮะแสดงว่าเราล้อคุณเล่นไม่เจ๊งเราจะติดต่อกลับไปอย่างแน่นอน
Now, back to more of Bangkok's hottest music. Hot Wave 91.5.